สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yosakarn Channel นะครับ วันนี้เราก็มาพบกับสินค้าจาก LAZADA อีกเช่นเคยนะครับ เป็นอะไรมาดูกันครับนะครับ สินค้าจากเคอรี่นะครับ สั่งโดย LAZADA นะครับ แล้วก็จัดส่งโดยโดยบริษัทเคอรี่เช่นเดิมนะครับ ปัญหาของผมนะครับ คือที่บ้านเนี่ยนะครับ ห้องน้ำเริ่มตันครับพี่น้องครับ เริ่มตันแล้วก็ซิงค์น้ำต่างๆเนี่ยเศษอาหารเศษต่างๆเนี่ยมันเริ่มหมักหมมนะครับเลยมีกลิ่นแล้วก็การระบายน้ำเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยไปเจอ ใน LAZADA นะครับ ก็เลยลองสั่งดูนะครับนะฮะก็เลยลองสั่งดูสินค้าก็ใช้เวลาส่งประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ สองถึงสาม วันนะครับ เป็น Bionic นะฮะแบคทีเรียกำจัดกากของเสียนะครับกำจัดกลิ่นเหม็นนะครับป้องกันส้วมเต็มนะครับ ขนาดบรรจุก็สองร้อยกรัมนะสองร้อยกรัมต่อกล่องนะฮะต่อกล่องนะครับ ก็แพ็กเกจมาเหมือนสบู่ก้อนเนาะนะครับเหมือนสบู่ก้อนนะครับ ก็ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทไมโครไบโอเทคนะครับก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับนะฮะก็สองสั่งมาสองก้อนนะครับสั่งมาสองก้อนนะครับส่วนคุณภาพจะเป็นยังไงตามที่ผมได้ดูรีวิวในในเว็บของ LAZADA เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้เครดิตนะครับกับกับสินค้า product นี้นะครับว่าใช้ได้ดีนะครับส่วนวิธีใช้นะครับก็เท Bionic เนี่ยลงในโถส้วมนะครับเพื่อหรือจุลินทรีย์ที่มีปัญหากลิ่นเหม็นนะครับครึ่งซองถึงหนึ่งซองนะครับแล้วก็ราดน้ำตามนะครับกลิ่นเหม็นจะลดลงนะครับแล้วก็ใช้ซ้ำได้ทุกสองวันนะครับจนเป็นมีผลที่น่าพอใจนะครับแล้วก็และใช้ได้ต่อเนื่องทุก สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับเพื่อป้องกันกลิ่นเหม็นแบบถาวรนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยนะครับว่าด้านในเป็นยังไงนะครับนะครับเดี๋ยวส่วนคุณภาพสินค้าจะเป็นยังไงเนี่ยจะต้องไปลองใช้ดูนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยตามที่ได้ดูรีวิวแล้วเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ให้เครดิตว่าสินค้าดีนะฮะก็เลยก็เลยสั่งนะครับ ประสบการณ์จากการสั่งของใน LAZADA ของผมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ เวลาสั่งก่อนที่จะสั่งนะครับผมก็จะดู ราคานะครับแล้วก็การรีวิวสินค้านะครับของของคนที่เคยสั่งก่อนหน้าเรานะครับ ถ้าส่วนใหญ่ให้เครดิต กับสินค้าตัวนั้นว่าดีมีคุณภาพหรือ ตรงตามสเปคที่แจ้งหน้าเว็บเนี่ยนะครับผมก็จะสั่งนะครับ นะฮะแกะออกมาแล้วนะครับแกะออกมาแล้วนะครับ ในกล่องก็ จะเป็นตัวตัวตัวสินค้านะครับอืมเป็นผงนะฮะเท่าที่ผมดูเป็นผงเป็นผง ก็น้ำหนัก ก็ได้ได้เรื่องอยู่นะครับประมาณสองร้อยกรัมนะนะครับสองขีดได้นะครับเขาบอกว่าให้เทครึ่งซองครับครึ่งซอง ครึ่งซองลงไปนะครับครึ่งซองลงไปแล้วกดน้ำตามนะครับแล้วก็เทน้ำตามนะครับ เพื่อให้กลิ่นเหม็นลดลงนะฮะแล้วก็ใช้ต่อเนื่องในทุก สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ เพื่อกำจัดกลิ่นเหม็นแบบถาวรนะครับเดี๋ยวจะลองไปใช้ดูนะครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง Yosakarn Channel นะครับเป็นช่องน้องใหม่ นะครับคนแก่รีวิวนะครับคนแก่รีวิวนะครับยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พี่น้องครับ